แต่เช้าวันรุ่งขึ้นนายบุญธรรมกับมณีก็ออกจากบ้านสมิงพร้อมกระเป๋าเดินทางและคนใช้อีกคนหนึ่งขึ้นรถไฟเข้าจังหวัดคนของเฒ่าแก่อุ่นรีบมารายงานให้เสือเฒ่าเจ้าพ่อทราบเฒ่าแก่อุ่นโคลงศีรษะยังผิดหวัง เหยื่อเราบินไปอีกแล้วข้าไม่สงสัยอะไรต่อไปว่าต้องทำอย่างไรเสียไอ้สถานก็อยู่แถวนี้นี่แหละ สมานไปหานายสิบตำรวจตรีประยงเพื่อนตายของเขาแล้วเล่าเรื่องให้ฟังว่าข้อสงสัยว่าสถานสายฟ้าจะกลับมาบ้านสมิงนั้นบัดนี้มีเหตุผลเชื่อได้ว่ามันเป็นความจริง เขาเชื่อเหมือนอย่างความเชื่อเฒ่าแก่อุ่นว่าสถานซ่อนตัวในโรงสียังไม่มีปัญหาประยงเอาเรื่องนี้เข้าไปรายงานผู้บังคับกองที่มีอายุย่างเข้าห้าสิบเก้าแล้วตอนนี้นายตำรวจผู้ชราต้องคิดใกล้ครวนอย่างหนักเพราะเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในระยะเวลาติดกันนั้นเป็นการเขย่าเก้าอี้เขาให้สั่นสะเทือนหากทำอะไรผิดพลาดหรือเกิดความมัวหมองแก่ตนเขาอาจไม่เห็นเงินบำนาญ มีข้อหาเขาปล้นเจ้าทรัพย์และพยานระบุเช่นนั้นก็จริงอยู่แต่เดี๋ยวนี้พยานเหลือเพียงสองคนคือสมานกับยิ้มแต่จู่ๆจะบุกเข้าโรงสีคิดเสียให้ดีก่อนให้มันแน่แต่เราก็มีสิทธิ์นี่ครับงั้นลองดู แล้วจู่ๆลูกสาวของสายฟ้าก็ต้องผจญหน้ากับเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาขอค้นหาสถานสายฟ้าแต่ก็คว้าน้ำเหลวกลับไปให้ผู้บังคับกองบ่น กูเสียหน้าอีกแล้วเฒ่าแก่อุ่นกับสมานเสียท่าเขาอีกแล้วหากสถานซ่อนตัวแถบนี้มันก็รู้ตัว ความจริงก็เป็นอย่างที่นายตำรวจชราพูดเพราะตอนเย็นสถานกลับมานอนเขลงอยู่ที่กระท่อมเขาตาอั๋นไปรายงานว่านายสาวคนเล็กของแกกลับไปอยู่โรงสีแล้วนายบุญธรรมกับมณีเดินทางไปกรุงเทพแล้วตำรวจเข้าค้นหาตัวสถานที่โรงสีแล้วคืนนั้นเองเขาก็ลอบเข้าพบคนรักที่บ้านของหล่อน หนุ่มสาวทั้งสองอยู่ในวงแขนของกันและกันภายในห้องที่ปิดไฟมืดชายหนุ่มเลิกมุ้งตลบขึ้นแล้วชวนสาวคนรักมานั่งคุยบนเตียงแสงจันทร์เล่าเรื่องให้สถานฟังอย่างละเอียดจนหมดสิ้นหมากรุกที่เล่นกันแบบทายหัวใจโดยที่ต่างฝ่ายต่างไม่เห็นหน้ากันนั้นเฉพาะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาขอค้นตัวสถานสายฟ้าทำให้เขามองเห็นแต้มคูของฝ่ายตรงกันข้ามอย่างกระจ่าง แสงจันทร์อยู่ในที่ไม่สบายเสร็จแล้วเขาบอกหล่อนหญิงสาวลูบไล้ทรวงอกเขาด้วยความรักและบูชาหนูหมดความกลัวแล้วยิ่งแม่ไปเสียได้หนูยิ่งไม่กลัวใหญ่ถ้ากล้าและห้าวแสงจันทร์จะทำให้พี่ห่วงมากอีกถ้ากลัวและระวังตัวจะช่วยพี่ทำงานสะดวกเดี๋ยวนี้เราพออ่านความคิดเฒ่าแก่อุ่นได้อย่างง่ายดายแล้วพี่อ่านยังไงคะให้หนูเข้าใจบ้างสิ เสือเฒ่าอ่านเหตุการณ์ออกหมดพอสรุปได้ว่าสถานสายฟ้ายังไม่ตายและเข้ามาอาละวาดในบ้านสมิงแล้วเพราะเขามีเหตุผลง่ายเหลือเกินว่าเขาครองความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ในบ้านสมิงมานานหนักหนาไม่มีใครเก่งกาจอยู่ดีๆมาโดนเข้าแบบนี้คนเล่นงานเขาได้ต้องเป็นคนที่มีความรู้ฉลาดทันเขานั่นเป็นประการแรก แล้วประการต่อไปล่ะคะประการต่อไปที่จะทำให้คนเหล่านั้นเอาเรื่องมาต่อกันได้ก็คือสนั่นหายไปเอื้อยหายไปเขาได้รับจดหมายทำให้เขาย้อนนึกถึงเรื่องที่เขาปรักปรำพี่ชายแสงไว้ข้อนี้แหละทำให้เขาแน่ใจว่าสถานสายฟ้ากลับมาล้างแค้นแล้วจริงด้วยค่ะ แล้วเอื้อยก็หายไปเอื้อยไปไปมามาที่นี่บ่อยครั้งเมื่อเขาติดต่อเชื่อมโยงเรื่องเกี่ยวกับสถานได้เขาก็แน่ใจว่าเอื้อยหายไปคราวนี้เพราะแสงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เอื้อยกับสถานคืนดีกันเออแน่นอนใช่แล้วค่ะแล้วต่อไปเขาก็ต้องวางแผนสังหารแสงวางแผนล้างผลาญโรงสีของแสงยิงแสงหรือแม่ของแสงแสงเชื่อค่ะข้อนั้นเพราะเถ้าแก่อุ่นเป็นคนไม่เคยยอมแพ้ใครเมื่อเรื่องมันเป็นอย่างนี้เราจะจูงให้เขาไปถึงจุดที่อยู่ในกำมือเขาว่ามันไม่ใช่ความมีชัยอย่างที่เขากระหยิ่มยิ้มย่องตอนนี้หนูต้องออกหน้าออกตาบ้างแล้วเขายิ่งโกรธมากเพียงไรแค้นมากเพียงไรเขาก็เดินเข้าหาที่ตายมากขึ้นเพียงนั้นบอกมาเลยค่ะจะให้หนูทำอย่างไรหนูทำได้ทั้งนั้นหนูไม่เคยกลัวพี่เตรียมมาแล้วนี่คือหลักฐานที่จะยืนยันว่าวันที่เขากล่าวหาสถานสายฟ้าเข้าปล้นและยิงนายทองมากตายเป็นวันที่เกิดขึ้นภายหลังที่ไอเสือกรุงเทพแหกคุกในจำนวนพวกแหกคุกกล่าวกันว่าสถานออกมาด้วยแล้วกลับมาที่นี่แล้วปล้นฆ่านายทองมากตายเพราะแค้นว่าสมานไปแย่งรักเอื้อยเป็นวันเวลาที่สถานสายฟ้ายังอยู่ในคุกไม่ได้แหกคุกถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อก็แสดงหลักฐานให้ประจักษ์ว่าสถานสายฟ้าได้รับการปลดปล่อยออกมาอย่างบริสุทธิ์ภายหลังเหตุที่เกิดขึ้นคือการปล้นฆ่านายทองมากแสงต้องไปพบผู้บังคับกองชี้แจงให้ท่านทราบทิ้งคำขู่เอาไว้ว่าเมื่อเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี่ไม่ให้ความเป็นธรรมทั้งแก่บุคคลและข้อเท็จจริงแสงจะร้องเรียนไปยังกองบังคับการพร้อมทั้งไปกรุงเทพเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่อไป แสงจันทร์เต้นแรงเต้นกาเหมือนเด็กๆบุคลิกลักษณะอันเยือกเย็นเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เหลืออยู่เลยเมื่อเจรจานัดหมายเป็นที่ตกลงแล้วสถานก็จะกลับแต่หล่อนไม่ยอมให้กลับโดยบอกว่าพี่นอนที่นี่เถอะค่ะนอนในห้องหนูนี่แหละไม่กลัวพี่เหรอเขาถามพร้อมประคองร่างให้อยู่บนตักหล่อนเอามือคล้องคอคนรักจูบที่แก้มเขาเบาๆหนูไม่สงสัยอะไรต่อไปแล้วหนูไว้ใจพี่เหมือนไว้ใจตัวเองพี่คิดว่าหนูต้องกลัวพี่เหรอคะ แสงจันทร์จัดแจงปูที่นอนเล็กๆในห้องเล็กถัดไปเราคาดคั้นให้คนรักไปนอนบนเตียงของตนแต่สถานไม่ยอมหล่อนกางมุ้งเสร็จเขาก็มุดเข้าไปในมุ้งเล็กนั้นแล้วบอกหล่อนพี่เหนื่อยแล้วเพลียเป็นบ้าเลยขอพี่นอนเถอะ ว่าแล้วก็หงายหลังบนที่นอนเล็กแล้วหลับตาหล่อนเปิดมุ้งเข้าไปกอดแล้วกดริมฝีปากเขายังแนบแน่นพร้อมกระซิบนอนหลับฝันดีนะคะพรุ่งนี้เก็บพี่ไว้อีกวันหนึ่งก่อนที่ค่ำจะกลับไปตกระกำลำบากอีกคิดถึงหนูไหมคะเมื่อตอนอยู่กรุงเทพ เขากอดหล่อนลงแนบอกคิดถึงสิรักหนูไหมคะรักที่สุดในชีวิต หล่อนใจหายวาบเมื่อมือเขาเปปะมาแตะที่ทรวงอกอันกระเพื่อมนูนและแน่นอัดแสงจันทร์นิ่งเงียบใจเต้นระทึกแต่ไม่ได้บิดพลิ้วหรือขัดขืนใจเลื่อนลอยเมื่อมือนั้นลูบไล้ไปมาจากนั้นสักครู่เขาก็กระซิบไปนอนซะแสงจันทร์หนูเป็นสุดที่รักเกินกว่าจะแตะต้องหรือละเมิดไปนอนเสียแสงที่รักพี่รักหนูบูชาใจจะขาดเป็นบุญของหนูหล่อนกระซิบพลางจูบเคลียที่แก้มเขาเป็นบุญของหนูที่เกิดมามีความรักก็รักชายที่เป็นผู้ประเสริฐ หล่อนกราบลงบนทรวงอกเขาด้วยความเต็มตื้นแล้วกลับมานอนหลับสนิทในมุ้งโดยไม่คำนึงถึงประตูที่เปิดโล่งทะลุถึงกัน เมื่อผู้บังคับกองเงยหน้าขึ้นเขาก็เห็นสตรีสาวสวยผู้หนึ่งพนมมือไหว้อย่างอ่อนน้อมหล่อนแต่งกายเรียบร้อยเป็นผู้ดีหน้าหวานอย่างคนอิ่มบุญมีสง่าราศีไว้ตัวอย่างผู้สำนึกในสกุลรุณชาติของตัวเอง ผู้กองคงจำดิฉันได้ดิฉันคือแสงจันทร์สายฟ้าอ๋อจำได้เชิญนั่งคุณแสงจันทร์มีธุระอะไรเหรอมีค่ะหล่อนพูดแล้วนั่งลงมือถือร่มสีเลือดหมูอ่อนตั้งไว้ข้างกาย หากจะไม่เป็นการรบกวนเกินไปสักหน่อยขอได้โปรดอภัยแก่ดิฉันด้วยอ๋อไม่เป็นไรมีอะไรว่าไปเลยเชิญเลยทีเดียว เรื่องที่มาที่นี่เพราะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหมายไปค้นที่บ้านเพื่อจะจับตัวผู้ร้ายที่ชื่อสถานสายฟ้าในข้อหาแหกคุกและปล้นนายทองมากอ๋ออ๋อค่ะดิฉันทราบดีว่าผู้กองจะพูดอย่างไรแต่ก่อนอื่นขอเรียนถามผู้กองว่ามีหลักฐานอะไรคะว่าสถานสายฟ้าแหกคุก ไม่มีไม่มีอย่างแน่นอนผู้กองพูดอย่างไม่ต้องใช้ความคิด เพราะไม่มีประกาศจับนักโทษแหกคุกที่มีนามว่าสถานสายฟ้าผู้กองโปรดรับทราบไว้ด้วยนะคะว่ามีนายตำรวจชั้นประทวนและพลตำรวจบ้านสมิงอีกหลายคนพากันพูดว่าจะจับพี่ชายของดิฉันทุกแบบไม่ว่าจับเป็นหรือจับตายในฐานที่เขาเป็นนักโทษแหกคุกและเรื่องนี้เฉพาะเรื่องนี้นะคะดิฉันได้ยื่นคำร้องทุกข์ไปยังกองบังคับการอะอะอะค่ะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตพี่ดิฉันเพื่อป้องกันไม่ให้สกุลสายฟ้าต้องมัวหมองไปกว่านี้นี่เรื่องหนึ่งอีกเรื่องคือเรื่องปล้นและฆ่าคนตาย อ๋อเรื่องนั้นมีครับผู้กองชลาว่าสถานสายฟ้าถูกกล่าวหาว่าปล้นและฆ่าคนตายนายทองมากใช่ไหมคะครับ ยิ้มของหญิงสาวทำให้นายตำรวจออกจะไม่ค่อยสบายใจ ดิฉันมีเรื่องมีหลักฐานจะมากราบเรียนให้ผู้กองทราบว่าคำกล่าวหานั้นเป็นเรื่องเลื่อนลอยเป็นการใส่ร้ายแต่มีพยานนี่ครับมีผู้รู้เห็นดิฉันขอยืนยันว่าจะมีพยานสักร้อยคนหรือมากกว่านั้นก็ไม่สำคัญเท่าหลักฐานที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าในวันเกิดเหตุผู้กองคงได้ลงประจำวันไว้เรียบร้อยแล้ววันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เหตุเกิดที่ไหนดิฉันมีหลักฐานยืนยันได้ว่าเวลานั้นพี่ชายของดิฉันยังอยู่ในคุกเขายังไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปลดปล่อยออกมาอ้าวค่ะคนที่อยู่ในคุกออกมาปล้นบ้านสมิงได้เหรอคะคุกนั้นอยู่กรุงเทพนะคะข้อนี้ดิฉันจะให้หลักฐานอะไรกับผู้กองแต่ผู้กองจะติดต่อไปยังกรุงเทพดีกว่าแล้วรู้ว่าในสถานสายฟ้าจะได้รับการปลดปล่อยเมื่อไหร่เวลาไหนแน่หากเป็นภายหลังที่เกิดการปล้นข้อกล่าวหาก็เลื่อนลอยนะคะ หากคุณมีหลักฐานผมขอดูก่อนละกัน ลูกสาวสายฟ้าตอบดิฉันจะเดินทางไปจังหวัดวันนี้ละค่ะผู้กองอยากทราบให้แน่ชัดโปรดไปติดต่อผู้กำกับท่านนอกจากนั้นดิฉันจะไปกองบังคับการเพื่อร้องขอความเป็นธรรมดิฉันจะพบหนังสือพิมพ์ในกรุงเทพเพื่อเปิดเผยเรื่องนี้จะร้องเรียนกราบเท้าขอความเป็นธรรมจากท่านอธิบดีกรมตำรวจด้วยเอานี่มันเรื่องพูดกันได้คุณจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปทำไมเล่าการทำอย่างนี้เป็นประโยชน์กับชีวิตคนบริสุทธิ์คนหนึ่งที่ถูกใส่ร้ายอย่างไม่เป็นธรรมและอาจถูกจับตายเอาง่ายๆดิฉันกลัวว่าเรื่องจะเงียบเอาง่ายๆเหมือนอย่างหลายเรื่องที่เป็นมาแล้วนายฟ้อนตายเปล่าคุณสมจิตตายอย่างอนาถเรื่องก็เงียบเพราะฉะนั้นแม้ดิฉันตายในวันพรุ่งก็ขอให้งานนี้สำเร็จก่อนอีกอย่างดิฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งให้ผู้กองทราบว่าขณะนี้ดิฉันกำลังตกอยู่ในอันตรายมีผู้ปองร้ายชีวิตฉันใครครับกำนันอุ่นหรือเฒ่าแก่อุ่นกับนายสมานค่ะดิฉันขอแจ้งให้ทราบเป็นทางการสวันนี้เลยนะคะและร้องขออารักขาด้วย บรรยากาศอันเยือกเย็นไม่ทำให้ความร้อนภายในหมดไปได้มันกลับขับเอาเหงื่อออกมาเต็มหน้าในตำรวจชราผู้ซึ่งบัดนี้เต็มไปด้วยสำนึกในหน้าที่และเกียรติยศของเครื่องแบบ หญิงสาวทำทุกอย่างอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วออกจากสถานีตำรวจตรงไปยังสถานีรถไฟแม้หล่อนจะโดดเดี่ยวคือเดินคนเดียวเชื่องช้าเป็นสง่าเหมือนเดิมแต่ไม่มีใครคิดแตะต้องเพราะคนของสายฟ้านับไม่ถ้วนเรียงรายเต็มไปหมด ลูกสาวของสายฟ้ากลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเงียบๆภายใต้บุคลิกลักษณะอันเยือกเย็นและเฉยเมยแต่คนบ้านสมิงที่ตลาดก็รู้กันทั่วไปหมดว่ามีคนแปลกหน้าจำนวนมากทยอยมาจากอำเภอและที่ต่างๆซึ่งความจริงแล้วล้วนแต่เป็นคนหน้าเก่าที่เคยอยู่บ้านสมิงมานานแล้วทั้งนั้นและบุคคลดังกล่าวเหล่านั้นคือคนของพ่อของสถานและแสงจันทร์สายฟ้า เขาของศึกใหญ่รำไรอยู่ขอบฟ้าเพราะมณีกับสามีเดินทางไปจากบ้านสมิงลูกสาวสายฟ้าอยู่คนเดียวโดดแทนที่จะหัวหดอย่างผู้หญิงกับระดมพลถ้าไม่ตั้งรับก็รุก เมื่อขบวนรถพาลูกสาวสายฟ้ากับคนโดยสารแปลกหน้าอีกหลายคนที่ขึ้นทั้งด้านหน้าด้านหลังโบกี้คันที่หล่อนนั่งออกจากสถานีไปแล้วสมุนเท่าแก่อุ่นก็ตาแหกห่อไปรายงานให้เท่าแก่ทราบอีกสักครู่ต่อมาก็มีข่าวจากใครคนหนึ่งแจ้งให้เขาทราบอีกว่า แสงจันทร์ไปหาผู้กองพูดเรื่องข้อหาสถานแหกคุกพูดเรื่องวันเวลาที่ฝ่ายเท่าแก่หรือนายสมานที่มีประจักษ์พยานยืนยันว่าสถานเข้าปล้นและฆ่านายทองมากตายแสงจันทร์ท้ายผู้กองสอบไปทางกรุงเทพได้ความเลยว่าสถานยังอยู่ในคุกไม่ได้แหกคุกออกมาปล้นล้างแค้นแน่ เท่าแก่อุ่นและสมานมองเห็นความชิบหายเต้นกาอยู่เบื้องหน้าสมานมองเห็นแล้วคลาง เราจะทำยังไงต่อไปครับเท่าแก่ให้มันไม่ต้องพูดคนตายแล้วจะมีอะไรมาพูดแต่สายลับรายงานต่อแสงจันทร์ขอความอารักขาจากเจ้าหน้าที่แล้วว่ามีคนปองร้ายหากมีอะไรเกิดขึ้นโรงสีถูกวางเพลิงก็ดีตัวเขาถูกฆ่าตายก็ดีต้องมาจากการปองร้ายของเท่าแก่กับนายสมาน เท่าแก่อุ่นเต้นผางร้องถามสุดเสียงฮะมันว่ายังไงมันระบุชื่อกูเลยเหรอระบุชัดเจนเลยครับเขาเอ่ยชื่อเท่าแก่กับนายสมานชัดๆแหม มันแหลมมันแหลมอีนี่ นอกจากนั้นแสงจันทร์ยังไปจังหวัดเอาเรื่องไปรายงานผู้กำกับการตำรวจและผู้ว่าแล้วยังเสนอไปยังกองบังคับการแล้วว่าจะเข้ากรุงเทพไปแจ้งหนังสือพิมพ์ร้องเรียนท่านอธิบดีกรมตำรวจเพื่อขอความเป็นธรรมไปนู่น สมานเกือบดิ้นบนเก้าอี้ด้วยความเจ็บใจร้องออกมาด้วยความลืมตัวชิบหายชิบหายแล้วคราวนี้ส่งคนของเราไปยิงมันที่จังหวัดหรือไม่ก็หาคนที่จังหวัดยิงแม่งที่นั่นเลยเสือเฒ่าร้องเห็นจะลำบากแล้วมันเข้าตัวเราหมดมันหาเกราะป้องกันตัวแน่นหนาผู้กองตำรวจจะทำอะไรได้สมานบ่น ใครจะคิดมันจะมาไม้นี้กับเรา เท่าแก่อุ่นไม่พูดอะไรเลยจนคำเดียวเขาประจักษ์ใจของตนดีว่าเด็กสาวเมื่อวานซืนมาไม้สูงกว่าเขาเสียแล้วฉลาดและคมเสียยิ่งกว่ามีดความคมดังกล่าวกำลังจ่อคอหอยเขา ไอ้สนั่นตัวการ สมานพึมพำพอเรื่องกล่าวหาว่าสถานปล้นและฆ่านายทองมากผู้เป็นบิดาเขานั้นเขาเป็นผู้กล่าวหาตามคำแนะนำของเฒ่าแก่อุ่นความเดือดร้อนของเสือเฒ่าจะมีเฉพาะลูกสาวเขาคือเอื้อยแต่หากว่าเอื้อยกลับคำเสียคนปากคำที่ให้ไว้กับเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีความหมายอะไรศาลจะเชื่อก็แต่ถ้อยคำให้การต่อศาล เขามองเห็นสภาพคุกอย่างถนัดชัดตาเฒ่าแก่อุ่นไม่พูดอะไรเลยสมองเขาทำงานอย่างหนักแล้วว่าที่ลูกเขยก็ได้ยินว่าที่พ่อตาพูดเบาๆ เรายังมีเวลาเราต้องทำงานอย่างใช้ความคิดและความคิดฉันไม่เคยแพ้ใครอย่าเพิ่งวิตกไป บ้านสมิงที่หลับมานานถูกปลุกให้ตื่นแล้วมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับเสียงระเบิดกัมปนาทเมื่อนายฟ้อนตายนายสมจิตตายลูกสาวสายฟ้าเดินออกจากมุมมืดประกาศตัวให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าหล่อนพร้อมต่อกรกับเขาแล้ว คนเก่าคนแก่มือร้ายๆสมัยที่พ่อหล่อนยังมีชีวิตอยู่เดินทางกลับเข้าสู่ถิ่นฐานเดิมอีกครั้งพวกที่นอนนิ่งอยู่กับบ้านเยี่ยงคนรักสงบทั้งหลายล้วนแล้วแต่เป็นมิตรเก่าแก่ของพ่อแสงจันทร์พากันลุกขึ้นไหวตัวสนใจกับวันเวลาที่มองเห็นหายนะของเสือเฒ่าจะวอดวายลงด้วยมือน้อยๆสมองน้อยๆของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากแสงจันทร์สายฟ้า บัดนี้บทบาทของแสงจันทร์สายฟ้าปรากฏออกมาอย่างเปิดเผยโดยไม่สะทกสะท้านและเป็นภัยต่อความมั่นคงของเฒ่าแก่อุ่นและพวกอย่างร้ายแรงยิ่งกว่าใครทั้งหมดโดยที่ฝ่ายศัตรูของหล่อนทำอะไรไม่ได้ง่ายๆเหมือนอย่างนายฟ้อนและนายสมจิตทั้งที่คนทั้งสองไม่ได้มีความร้ายกาจเท่าแสงจันทร์เพราะเป็นแต่เพียงผู้ให้ผลประโยชน์ที่เขาอยากได้หลุดมือไปแต่แสงจันทร์ไม่ได้ทำเช่นนั้นหล่อนกลับเป็นผู้คุ้ยเขี่ยให้ข้อเท็จจริงแดงโล่ขึ้นมาพอจะทำให้ใครต่อใครเข้าตารางได้อย่างน้อยก็สมานคนหนึ่งละ สถานที่แรกในจังหวัดที่หญิงสาวมุ่งไปก็คือบ้านของสมจิตและสามารถเข้ากับภรรยาและญาติมิตรผู้ตายได้อย่างสนิทสนมเมื่อเล่าให้ฟังว่าหล่อนได้ประกาศตัวเป็นศัตรูกับเฒ่าแก่อุ่นอย่างไรหล่อนทำให้คนทั้งหมดคลายความพรั่นพรึงที่เห็นหล่อนเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวว่าหล่อนพร้อมต่อกรกับการรุกรานของเฒ่าแก่อุ่นกับพวกอย่างเข้มแข็งไม่ว่าจะมารูปใดหล่อนให้เหตุผลพอทำให้ผู้ฟังเกิดความมั่นใจว่า เมื่อบิดาดิฉันยังอยู่เฒ่าแก่อุ่นทำอะไรไม่ได้เพราะท่านมีคนเก่าแก่มากมายท่านไม่ได้เลี้ยงคนเหล่านั้นอย่างโจรแต่เลี้ยงไว้เพื่อสู้กับโจรเดี๋ยวนี้ดิฉันเรียกคนเหล่านั้นกลับมาเกือบหมดแล้วการที่คุณสมจิตถูกฆ่าคราวนี้ทั้งที่รู้ตัวอยู่ก็ไม่คิดว่ามันจะกล้าทำซึ่งหน้าที่บ้านสมิงนั้นพอขึ้นรถไฟก็คงไม่มีใครคิดว่ามันกล้าทำอะไรหรอกบนรถไฟนั่นส่วนดิฉันก็อยู่ที่นั่นและประกาศแล้วว่าหากเป็นอะไรลงไปก็ไม่แคล้วการกระทำของเฒ่าแก่อุ่นและการที่คนของดิฉันกลับมาพวกเขาก็รู้เห็นกันทั้งนั้นเขาย่อมจำฤทธิเดชคนของพ่อดิฉันได้ดิฉันมาจังหวัดคราวนี้เพื่อดำเนินการล้างผลาญเฒ่าแก่อุ่น แสงจันทร์ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากภรรยาของสมจิตผู้รับอาสาพาไปพบผู้กำกับการตำรวจซึ่งชอบพอกับสมจิตมากวันนั้นหล่อนจึงได้พบนายตำรวจวัยกลางคนยศชั้นนายพันตำรวจเอกชื่อพันลบในชั้นต้นแสงจันทร์เกือบไม่วางใจแต่เมื่อได้พบปะพูดจากันแล้วจึงรู้ว่าผู้กำกับการตำรวจคนนี้เพิ่งมาอยู่จังหวัดนี้ได้ประมาณปีเศษและเมื่อได้ฟังถ้อยคำของท่านก็เกิดความวางใจส่วนหล่อนเมื่อแสดงหลักฐานเกี่ยวกับพี่ชายตลอดจนความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะร้องเรียนเรื่องนี้ไปยังกองบังคับการและเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในกรุงเทพหรืออย่างน้อยที่สุดคือท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรแล้วทั้งสองฝ่ายก็เชื่อมั่นในข้อเท็จจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้อย่างปราศจากข้อเคลือบแฝง หล่อนชี้แจงรายละเอียดให้ฟังถึงหลักฐานที่พี่ชายยังต้องโทษในคุกซึ่งระหว่างนั้นมีการปล้นกันเกิดขึ้นและการปล้นนี้เกิดขึ้นภายหลังเกี่ยวกับนักโทษที่กรุงเทพแหกคุกเหล่าร้ายจึงผสมรอยเอาว่าสถานแหกคุกออกมาด้วยแล้วเข้าปล้นล้างแค้นเรื่องราวเหล่านี้อยู่ในบันทึกสอบสวนตลอดจนพยานรู้เห็นเหตุการณ์ได้ให้การอย่างไรที่สถานีตำรวจบ้านสมิงแล้วพันตำรวจเอกพันลบมีความสงสัยจึงสอบถามเพื่อกระจัดข้อสะกิดใจให้หมดไปว่าเหตุใดหล่อนจึงไม่ดำเนินการเรื่องนี้เสียแต่แรกก็ได้รับคำตอบว่า ระหว่างถูกกล่าวหาดิฉันไม่มีทางทราบได้แน่นอนเลยค่ะว่าพี่ชายดิฉันกระทำผิดจริงหรือไม่และมารดาดิฉันมีความเกลียดชังพี่ชายดิฉันกล่าวหาว่าทำให้เสียชื่อเสียงดิฉันเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวไม่อาจเดินทางไปไหนมาไหนได้ตามอำเภอใจก็กลัวอิทธิพลเขาอยู่เหมือนกันค่ะ อ้าวแล้วเดี๋ยวนี้คุณไม่กลัวแล้วเหรอผู้กำกับการตำรวจถามยิ้มยิ้มท่านผู้กำกับคะหญิงสาวถามเสียงอ่อนและนอบน้อมคนเราแม้มีความอดทนสักเพียงไรก็มีสิ่งสิ้นสุดเหมือนกันนะคะครับจริงคุณพูดถูกงั้นโปรดเล่าต่อเถอะครับ ครั้นมาเกิดเรื่องนี้ขึ้นเริ่มต้นตั้งแต่มีมือมืดเป็นศัตรูเขาทำอะไรมือมืดไม่ได้ดิฉันก็มารู้สึกว่าชะตาโจรเขากำลังเสื่อมแล้วต่อมาเมื่อคุณฟ้อนถูกยิงตายบังเอิญคนที่ตายได้ยินผู้ตายระบุว่าเป็นการกระทำของเสือผู้พวกบ้านสมิงก็ปักใจเอาว่าเสือผู้ถูกใช้ด้วยเท่าแก่อุ่นผลก็คือเท่าแก่อุ่นมีปรปักษ์มากขึ้นเพราะคุณฟ้อนไม่ใช่คนเกเรทำให้ใครเดือดร้อนคนรักชอบพอกับแกนั่นแหละค่ะมีน้ำใจหมดความหวังดีต่อเท่าแก่คนนั้นต่อมาก็คุณสมจิตการที่คุณสมจิตตายคราวนี้คงทำให้จิตใจของคนที่มีความเป็นธรรมทั้งหลายเห็นใจมากขึ้นค่ะ คุณพูดถูกทุกอย่างที่นี่เป็นอันแน่ว่าพี่ชายคุณยังไม่ตายค่ะแต่ก็สาบสูญไปกระทั่งเชื่อว่าตายแล้วจู่ๆดิฉันก็ทราบข่าวจากเพื่อนพี่ว่าแกยังมีชีวิตอยู่ความผิดหวังในชีวิตทั้งความรักจากผู้หญิงที่เป็นลูกสาวเท่าแก่อุ่นจากแม่บังเกิดเกล้าเหล่านี้ทำให้แกตกเป็นทาสยาเสพติดดิฉันมีหลักฐานทุกอย่างผู้กำกับจะติดต่อนายแพทย์ผู้รักษาพยาบาลก็ได้ติดต่อกับโรงพยาบาลก็ได้นี่ค่ะภาพถ่ายแก หญิงสาวนำภาพถ่ายสถานสายฟ้าซึ่งอยู่ในระยะล่อแรกเกือบไม่เป็นผู้เป็นคนที่เพื่อนตายเขาถ่ายเอาไว้และภาพต่อๆมาที่แสดงให้เห็นว่าอาการเขาดีขึ้นเป็นลำดับเหล่านี้เป็นที่พอใจของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มากทั้งนี้ก็เนื่องด้วยแล้วแต่เป็นพยานหลักฐานยืนยันแน่นหนาประกอบมาแต่ต้นซึ่งจะหาได้ไม่ยากจากทะเบียนคุกว่านักโทษได้รับการปลดปล่อยเมื่อไหร่ถ้าหากสถานถูกปล่อยตัวภายหลังการปล้นที่โพเงินก็เป็นอันแน่ชัดว่าเขาบริสุทธิ์และพยานทั้งหมดที่ปลักปลำว่าเห็นเขาเข้าปล้นก็จะกลายเป็นพยานเท็จไป แสงจันทร์ไม่ได้เปิดเผยตามคำแนะนำของสถานสายฟ้าตัวปลอมคือเรื่องเอื้อยผู้หายไปสนั่นผู้สาบสูญแล้วผู้กำกับการตำรวจก็ชี้แจงให้หล่อนทราบว่า เรื่องกำนันอุ่นผมได้ยินมานานแล้วแต่ระยะที่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่บ้านสมิงสงบราบคาบเรื่อยมาเรามีเรื่องตีหัวกันขึ้นก็เป็นเรื่องธรรมดานักเลงเจ้าหน้าที่ท้องที่คงดำเนินการไปตามเรื่องผมก็ไม่ได้เฉลียวใจว่าเบื้องหลังมันเป็นเรื่องใหญ่โตแม้กระทั่งเรื่องรถคนที่บ้านโพเงินถูกเผาผู้เสียหายก็ไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อมาเรื่องใหญ่ก็เกิดขึ้นซ้อนๆกันก็คือนายฟ้อนถูกยิงคุณสมจิตถูกยิงอย่างอุกอาจผมฟังมาหลายกระแสแล้วไม่เพียงแต่จากคุณคนเดียวลงท้ายไปสรุปเอาเถ้าแก่อุ่นคนเดียวคุณอย่าวิตกเลยครับไม่มีอิทธิพลใดของเถ้าแก่อุ่นจะเข้าใกล้ตัวผมได้เลยส่วนตำรวจบ้านสมิงมันก็เหมือนที่อื่นๆหลายแห่งที่ต้องกำจัดเสียให้หมดสิ้นจากวงการตำรวจไทยคุณย่อมทราบว่าไม่ว่าคนกลุ่มไหนมันก็มีดีบ้างชั่วบ้างแม้คนไปฟังเทศในโบสถ์รับศีลห้าศีลแปดก็เหมือนกันเคร่งบ้างหย่อนบ้างตำรวจก็เหมือนกันเมื่อตัวผู้บังคับบัญชามีปมด้อยลูกน้องก็เละตัวนายวินัยหย่อนการบังคับบัญชาลูกน้องก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์วงการตำรวจพยายามสอดส่องเอาใจใส่เรื่องนี้อย่างกวดขันผมรับรองผมจะกวดเรื่องบ้านสมิงให้ถึงที่สุดก่อนที่โจรจะครองแผ่นดินผืนนั้นส่วนที่ว่าจะทำอะไรบ้างเป็นภาระเจ้าหน้าที่เองคุณมีอะไรจะให้ผมช่วยไหมครับท่านคะเสียงหญิงสาวเนิบนาบอ่อนโยนตามเคย ดิฉันอยากได้ปืนสั้นสักกระบอกสำหรับป้องกันตัวที่บ้านมีปืนหลายกระบอกแต่ยังไม่ได้โอนให้เป็นของใครแม้จะเป็นของบิดาดิฉันเดี๋ยวผมจัดการให้แต่คุณคงไม่พกออกไปยิงใครเล่นนะครับแสงจันทร์รู้ว่าผู้กำกับพูดเล่นมากกว่าจริงจังแต่ก็ตอบอย่างคมคายบ้านสมิงนะคะปืนเถื่อนเกลื่อนหมด <laughs> หล่อนหัวเราะนายตำรวจก็พลอยหัวเราะไปด้วยแล้วแนะนำผมไม่ได้แนะนำให้คุณทำผิดกฎหมายแต่กรณีฉุกเฉินจริงๆคุณอาจใช้ปืนเหล่านั้นต่อสู้ป้องกันตัวป้องกันทรัพย์แต่ระวังให้ดีหากไม่จำเป็นจริงๆก็เป็นความผิดผมหมายถึงกรณีที่ไม่มีทางแก้ไขสำหรับปืนที่คุณต้องการผมจะช่วยเหลือให้เร็วที่สุดเหตุผลที่คุณอ้างพอที่ทางการจะอนุญาตให้คุณมีอาวุธปืนได้แล้วล่ะครับและถ้าคุณจะเข้าติดต่อเรียนให้ผู้ว่าราชการท่านทราบถึงเรื่องเหล่านี้ทุกอย่างก็จะเร็วขึ้น แสงจันทร์สนทนากับผู้กำกับถึงเรื่องต่างๆอีกครู่ใหญ่ก็อำลากลับนายตำรวจลุกขึ้นจากโต๊ะเดินมาส่งที่บันไดกองกำกับการก่อนที่หญิงสาวจะจากไปท่านถามว่า คุณจะกลับบ้านสมิงเมื่อไหร่ครับเย็นค่ะรถเที่ยวสุดท้ายค่ะคุณคิดว่าคุณต้องการเจ้าหน้าที่ให้ความอารักขาไหมครับหมายถึงว่าผมจะให้ตำรวจไปส่งถึงบ้านหญิงสาวกระพุ่มมือไว้อย่างอ่อนน้อมเป็นพระคุณยังเหลือเกินค่ะท่านผู้กำกับแต่ไม่อยากรบกวนถึงเพียงนั้นเด็กที่บ้านคงมารับที่สถานีค่ะ ผู้กำกับยิ้มพลางเอามือลูบคางมองตามหลังหญิงสาวที่เดินถือร่มออกไปจากกองกำกับการ ลูกสาวสายฟ้าสวยเปล่งปลั่งฉลาดน่าดูทีเดียว และเย็นวันนั้นโดยรถเที่ยวสุดท้ายอันอืดอาดนอกจากแสงจันทร์กับคนของหล่อนที่ไม่ปรากฏตัวเข้าใกล้กลายหล่อนแล้วยังมีตำรวจนอกเครื่องแบบอีกสองคนที่ถูกส่งมาโดยผู้กำกับพันรบติดตามมาด้วย แสงจันทร์กลับมาถึงบ้านเอาเมื่อเข้าใต้เข้าไฟแล้วยังเห็นคนงานจำนวนมากทำงานอยู่คนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนของหล่อนส่วนคนของพ่อเลี้ยงที่สันหลังยาวอยู่ก็กลับขยันขันแข็งขึ้นพอรู้ว่าต่อแต่นี้ไปนายใหม่คือแสงจันทร์ใครจะมาทำหล่อแหละเล่นไม่ได้เป็นอันขาด